พื้นที่ด้านข้างบ้านกว้างมากเลยครับ เป็นบ้านหลังมุมนะครับ คนมาหาเราก็สามารถจอดหน้าบ้านได้เยอะเลยนะครับ จอดได้ประมาณ3คันสบายๆเลย ยังไม่รวมหน้าบ้านอีกนะครับ
สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมบ้านลูกค้านะครับ ที่หมู่บ้าน Perfect Masterpiece รัตนาธิเบศร์นะครับ บ้านที่จะพามาดูในวันนี้นะครับ เดิมเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการนะครับ แบบบ้านชื่อว่าแบบเอกธาดานะครับ เป็นบ้านหลังมุมในนะครับ มีขนาดที่ดินทั้งหมด 125.2 ตารางวานะครับ หันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ และจะบอกว่าภายในบ้านนะครับ มีการสร้างเรือนรับรองพร้อมกับตัวบ้านมาเลยนะครับทำให้บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยนะครับ มากกว่าบ้านหลังอื่นนะครับ ในแบบเดียวกันนะครับ และจุดเด่นของโครงการนะครับ อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ สถานีไทรม้านะครับ ภายในบ้านสามารถจอดรถได้ 2 คันสบายๆเลยนะครับ มีการสร้าง หลังคากันแดดไว้เรียบร้อย
ด้านข้างของบ้านนะครับ บริเวณใกล้ที่จอดรถเนี่ยจะมีการต่อเติมห้องแม่บ้านไว้ด้วยนะครับ โอ้ห้องแม่บ้านใหญ่มากด้วยนะฮะ แต่วันนี้อาจจะไม่ได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆบ้านกันก่อนนะครับ ก็บอกตัวบ้านเนี่ยพิเศษตรงที่ว่าตัวบ้านเนี่ย สร้างชิด ริมซ้ายนะครับทำให้มีพื้นที่ทางขวาเนี่ยเยอะมากๆนะครับ มีการกั้นรั้วไว้ด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ พื้นที่ด้านข้างนะครับโอ้โหเอาตรงๆนะครับ สามารถที่จะสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งนะครับ มีการสร้าง เรือนรับรองเพิ่มขึ้นมานะครับเชื่อมกับตัวบ้านนะครับ พื้นที่กว้างมากเลยนะครับ สำหรับคนที่มีน้องหมานี่ชอบแน่นอนนะครับ อ๋อน่ารักจังเลย สวัสดีครับ ดูต่อนะครับ พื้นที่กว้างนะครับ เรือนรับรองนี้สามารถทำเป็นห้องนอนแขกหรือว่าจะทำเป็น ห้องทำงานก็ได้นะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเดินจากข้างในมาอีกทีละกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในบ้านกันนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นในส่วนของ ห้อง Living Room นะครับ ส่วน Living Room นี้ก็ทำเป็นโซนรับแขก ผ้าม่านตกแต่งเป็นสไตล์หลุยนะครับ บริเวณตัวนี้นะครับจะเป็นส่วนของต่อเติมไปห้องด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราค่อยเดินไป ดูภายในบ้านก่อน ตัวนี้จะมีการต่อเติมฉาก กั้นนะครับเป็นการแบ่งโซนไว้ชัดเจนเลยว่าโซนรับแขกนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ โซนรับประทานอาหารโซนพักผ่อนจะอยู่ด้านหลังนะครับ บ้านหรูมากๆเลยนะครับ ราคาดีด้วย ตัวนี้จะเป็นส่วนที่เราเดินเข้ามานะครับ นี่เป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของครัวต่อ นี่เป็นในส่วนของครัวฝรั่งของบ้านหลังนี้นะครับจะมี โต๊ะพันทรีตรงกลางด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของครัวไทยกันต่อนะครับ ครัวไทยตัวนี้ก็เหมือนเป็นส่วนของเมดโซนไปในตัวเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับห้องแม่บ้านด้วย ต้มผัดแกงทอด นี่เป็นส่วนที่ห้องแม่บ้านที่เชื่อมจากหน้าบ้านมาครับจะบอกว่าโอ้โหห้องเขาใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยมีห้องน้ำในตัว แต่วันนี้คงไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะยังไม่ขออนุญาตนะครับ มีแท้งเก็บน้ำสแตนเลสขนาดใหญ่นะครับ นี้จะพาไปดูในส่วนของส่วนที่เขาต่อเติมขึ้นมานะครับ ส่วนขยาย นี่คือส่วนที่เขาทำขยายเพิ่มเข้ามานะครับทำเสาเข็มขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่เพิ่มนะครับเป็นตัวเชื่อมระหว่างบ้านทั้งสองนะครับ ใช้เป็นมุมออกกำลังกายด้วยนะครับ ว้าวนะครับ นี่เป็นพื้นที่นะครับ ของห้องที่ต่อเติมขึ้นมานะครับ ใหญ่แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ห้องน้ำในส่วนของต่อเติมนะครับ ก็สามารถที่จะใช้อาบน้ำได้นะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของห้องน้ำชั้นล่างจะเป็นห้องน้ำแขกนะครับ ก็เป็นห้องน้ำใหญ่เลยนะครับ สามารถใช้อาบน้ำได้เช่นกันนะครับก็แสดงว่าข้างล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำ อยู่2ห้องนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้น2กันต่อเลยนะครับ ข้างบนจะเป็น living room ใหญ่ๆเลยนะครับเป็นโถงกลาง นี่เป็นโถงกลางนะครับ ยังไม่ได้เข้าห้องนอนใดๆทั้งสิ้น ห้องแรกนะครับจะเป็นห้องนอนมาสเตอร์นะครับ โอ้ใหญ่นะครับ นี่มี ในส่วนของที่นั่งนะครับ พักผ่อน นี่ในส่วนของ walk-in closet นะครับ สวยมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูห้องนอน2นะครับ ห้องนอน2นะครับ แต่งเป็นห้องลูกสาวนะครับ เป็นห้องสีชมพู หวานๆนะครับ ทุกห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวหมดนะครับ จะพาไปดูห้องนอน3นะครับ เพื่อแต่งในรูปแบบของห้องลูกชายนะครับ เป็นห้องสีน้ำเงิน ห้องน่ารักมากเลยครับ ออกมาจากห้องนอน3แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ห้องอเนกประสงค์นะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะถูกออกแบบเป็นห้องพระนะครับ มีประตูปิดด้วยนะครับ ดีมากๆเลยครับ